สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องกฎแรงดึงดูดของคุณในช่วงนี้กันนะคะ ว่าชาวมีนจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของคุณบ้าง ขอสามเรื่องนะคะ เรามาดูกันเลยนะ มีไพ่ฟูขึ้นมาใบแรกนะคะ เด็กถือเหรียญ อยากจับสองใบนี้มาขึ้นมาเลยนะ มีไพ่ของควีนถือไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าขึ้นมา มีไพ่ของชาวสิงห์นะคะ ไพ่หมายเลขแปดค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เด่นเรื่องงาน อุ้ยชาวมีนได้ The Sun โอเค ไพ่หมายเลขสิบเก้านะคะ ชาวมีน มีไพ่ของสามไม้เท้า ขอสามเรื่องเด่นนะคะ กฎแรงดึงดูดของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เค Devil ใบสุดท้าย มีไพ่ของ Magician อืม โอเค สิบใบนี้นะคะ ขอสามเรื่องเด่นๆนะคะ ทั่วไปโดยทั่วไปนะ การเปิดไพ่ยิปซีนะคะ แล้วแต่คำถามว่ามันจะกินเวลาประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าไพ่ที่เปิดขึ้นมาแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สาม เดือน อาจจะลากยาวถึง หก เดือนได้นะคะ แต่บางคำถามก็จะแบบ หนึ่ง ปีเลย บางคำถามถ้าด่วนมากๆก็ได้นะคะ หนึ่ง เดือนก็ได้ แต่อันเนี้ยประมาณ สาม นะคะ ถึง หก เดือนนะคะ กฎแรงดึงดูดของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ข้อแรกนะคะ ขอข้อแรกก่อน กำลังที่จะได้ทำบางอย่างอย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณมีความหลงไหลกับมันมากๆ การเริ่มต้นเนี่ย เพราะ เพราะว่าพลังงานหลักใบแรกนะ ไพ่ฟูนะคะ พลังงานใบแรกตำแหน่งแรกเนี่ย มันคือความคิดของคุณในช่วงนั้นๆ ตัวตนนะคะ หรือว่าสภาพจิตใจก็ได้ มันคือตำแหน่งแรกอะ ตัวตนของคุณนะคะไพ่ฟูเนี่ยมันคือไพ่ของการออกเดินทาง นักผจญภัย การได้หลุดพ้น การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ มีหลายความหมายมากนะคะ การได้หลุดออกมาจากความรักก็ได้ แล้วมีความสุขนะ ต้องบอกว่ามีความสุขนะคะ ไพ่ฟูเนี่ย หรือว่าได้เริ่มต้นทำบางอย่างอย่างที่คุณน่ะไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณมี passion กับมัน หรือว่าเป็นการได้รับโอกาสใหม่ๆ แล้วทำให้คุณจะต้องมีการเรียนรู้บางอย่างเนี่ย พลังงานใบแรก แล้วก็มีไพ่เนี่ยเด็กตามมาด้วยนะคะ เด็กตามมามีไพ่ The Sun กับ Devil ขึ้นมาอีก Magician เนี่ย มี สี่ห้า ใบนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ย จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ อย่างที่คุณไม่เคยทำอย่างที่บอกได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการหาเงินการใช้ชีวิต เอ่อ เป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะ การมี passion กับบางสิ่งนะคะ การได้เริ่มต้นทำงาน hobby งานอดิเรกบางอย่างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ เรื่องที่สองนะคะ สำหรับชาวมีนเนี่ย ก็คือเรื่องงานใหม่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Magician เนี่ยนะคะ ขึ้นมา Magician ขึ้นมาเด็กถือเหรียญ มีไพ่ของ The Sun Queen ถือไม้เท้าขึ้นมาด้วย มีไพ่ของชาวสิงห์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม อ่า ห้า แล้วก็หก หกใบเกินครึ่งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานโดดเด่นมากๆนะคะ ถ้าเป็นไพ่ชาวสิงห์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือเรื่องการงานเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโดดเด่น ไพ่ Magician ก็เช่นเดียวกัน มันคือไพ่ของงานใหม่ โดยเฉพาะงานใหม่นะ งานที่คุณต้องการเริ่มต้นทำเนี่ย แล้วมันมาสอดคล้องกับไพ่ตำแหน่งแรกที่มันขึ้นมา ไพ่ฟู เพราะฉะนั้นชาวมีนนะ ถ้าใครต้องการที่จะแบบจะย้ายงานใหม่ อยู่งานเดิมก็ได้ เริ่มต้นงานอิสระ งานอดิเรก งานที่คุณมีพรสวรรค์เนี่ย ไพ่ Magician นะ งานที่คุณมี passion มีความลุ่มหลง มีพรสวรรค์นะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะอยากทำมากๆก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้มีโอกาสทำเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนำมาปัดฝุ่นใหม่ก็ได้ เริ่มต้นทำใหม่ศึกษาใหม่นะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นแล้วนำไปสู่ความชอบของคุณ การเงินของคุณที่มากยิ่งขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ของเนี่ยชาวสิงห์ขึ้นมาด้วยนะคะ หมายความว่ามันจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยหลายใบที่ขึ้นมาเลยนะคะ เกินครึ่งเนี่ยหกใบนะคะ เกี่ยวข้องกับการงานค่ะ เรื่อง ที่สามนะคะ ที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มันมีไพ่ของการเจรจาบางอย่าง มีไพ่ของสามไม้เท้า มีไพ่ของสองถ้วยนะคะ มีไพ่ของ The Sun นะคะ ขึ้นมาควีนถือไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้นะ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจรจาอะไรในช่วงนี้ เจรจางาน การใช้คำพูดอะทุกด้านเลยนะคะ การเจรจาเกี่ยวกับเรื่องงาน การเซ็นสัญญา อย่างเงี้ยนะ หรือว่าการวางแผนบางอย่าง การใช้วาทศิลป์ การโน้มน้าวจิตใจนะคะ การสอบก็ได้นะ นะคะ ที่มันจะต้องใช้คำพูดวาจา นะคะ แล้วก็ คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับการ support นะการประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันมีไพ่สองถ้วยเนี่ยตามมา แล้วก็มีไพ่ The Sun ด้วยนะคะ หมายถึงว่าการเจรจาที่ประสบความสำเร็จ การงาน การวางแผนทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ หรือว่าการลงทุนก็ได้นะ เพราะอลิสเห็นว่ามันมีไพ่ของการใช้จ่ายเงินขึ้นมาเนี่ย ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา แล้วมันมีไพ่ของควีนถือไม้เท้าเนี่ยอยู่ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการที่จะแบบเซ็นเอกสารเกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมด หรือว่าการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับลูกค้า การหารายได้เสริม การทำงานเกี่ยวกับ ในหน้าก็ได้ เพราะว่าอะไรมันมีไพ่ของสามไม้เท้าเนี่ยโดดเด่นก็คือการใช้คำพูดอย่างที่ลิสบอกเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำ หรือว่าบางคนเนี่ยได้เริ่มต้นทำไปแล้ว แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขอบคุณค่ะ